สีดำข้างล่างสีด
โอ้ยเรียบร้อยเฮีย
โอ้ ย
อื
อืม
มทำไร
ผี
อืม
อื มหมดเลย
ยืนให้ยิงเลย
นี่นี่เต้นก่อนงี้เต้นก่อนเต้นก่อน
คือเกมมันง่ายๆเว้ยแค่แค่คนนึงเป็นคนยิงอีกคนนึงก็แค่ต้องรอดบนเจนก้าให้ได้แค่นั้นเองเข้าใจไหมไม่มีอะไรยากเว้ยเหมือนมันจะไม่เข้าใจวะเอาเล่นไงอ่ะไหนใครเป็นคนยิงวะ เฮ้ยใครเขากดอะไรอ่ะยิงสักทีดิ
พี่เซน
โอ้
โอ้โห
ไม่มีเลยยิงยังไม่โดนเลยเซนเซนเล่นดีๆเซน
พี่เซนต้องแม่นมั้ง
เอาดีๆเซนดีๆเออ
อุ้ย ครับแล้วขอบคุณเลยครับ
มึงดูไอ้ปาล์มดิยืนแบบเอ๊ะอะไรวะดูไอ้ปาล์มดิเอ๊ะอะไรวะดูดิยืนมองไปมองซ้ายมองขวาดูดิเอ๊ะทำอะไรวะพวกเชี่ยเนี่ย เซนดีๆเซนดีๆ
ำไอ้เหี้ย ไม่
เซนเอาดีๆเร็วเซน
มันไม่ นี่ไง
แล้วลอดช่องเดิมอ่ะน่ะ
รีบไปไหนอะรอก่อน
รีบดิคนรอสี่คนเนี่ย
เล่นใครก็ได้ดูลงมาดิเช้า
ไอ้ปาล์ม
อ่าไม่เอาเนี่ย
เออปาล์มกูว่าถ้า
ตาม
เออ
เออ
<laughs> นั่นแหละน้องนั่นแหละถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีน้องกูว่าชาตินี้ไม่มีใครตายเมื่อกี้นี่แล้วดูเมื่อกี้เมื่อกี้เซนโชว์รอบนี้ปาล์มโชว์อะดู
อะไรเนาะ ตาม
อืม
เฮ้ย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 เยี่ยมันมันจะเอาคนเลยว่ะมันมันไม่เอามันไม่เอาเจนก้ามันจะซัดคนเลยดิเฮ้ยเฮ้ยเรียบ
เหี้ยโหด อะไรวะ เฮ้ย
เรียบร้อย
อู้
เฮ้ยยังไม่เรียบร้อยวะ
อุ้ย
เถื่อนยังวะ
ไป
เฮ้ยลอดช่องเหรอกลัวไม่กลัวไม่น่า
อ้าวแล้วพี่
ไม่ไม่
work ว่ะมันเป็นมันเป็นแบบแนวนอนนะเว้ยสมมติถ้ามันยิงโดนก็เรียบร้อย <laughs> นี่นี่ปาล์มเห็นป่ะเนี่ยตรงตรงใต้ตีนกูเนี่ยมึงยิงเลยใต้ตีนกูได้สองเนี่ยทั้งเนี้ยได้สอง แล้วสมมติถ้าโดดแบบ advance ว่าโดดแบบไปเข้าซ่อนตรงกลางอุ้ยได้
เอาพี่
พี่เซนใจเย็นพี่เราก็
โดนแบบ advance ไม่มึงคิดถูกเหรอ
อะไร เอาพี่ ตายได้ไงวะ
ก็อยากรู้ว่ามันจะโดดแบบลอดช่องได้ไหม
พี่พีไม่ตาย
โทษทีว่ะพวกเราดวงแข็ง
เออนี่ได้ชิวแล้วออมชนะแล้ว
ชิวแล้ว
เอ้ยเอาแล้วเริ่มเริ่มสั่นคลอนเริ่มสั่น
เฮ้ยน้องน้องน้อง
โอ๊ย
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแปลกๆอุ้ยเรียบร้อยไปปะน่ะเรียบร้อย
โอ้ย
ใครอะ
ไอออมไอออมไปแล้ว
พี่ปาผมร้ายจะต้องได้ลงคอ
เลยพี่จะเป็นรายต่อไป
เอ้าชนะแล้ว
พี่พีไม่ ต้องไม่ติดแต่
อ๋อไอพีทไอพีทถึงไอนี่ล่างสุดโอเคใครเป็นวะไอเซนเป็นแล้วเหรอโอ้สบายเลยยืน
เอ๊ะ
โอ้โหสบายเลยตัวนี้โอ้โหคนนี้
แบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยสบายชิลจัดเลยชิลเลยอ่ะยืนนิ่งๆเลยเนี่ยเซนเห็นพี่ว่าเซนเห็นตรงแบบว่ายิงให้โดนเนี่ยอ่ะยืนให้ยิงเลย
นี่นี่เต้นก่อนงี้เต้นก่อนเต้นก่อน
อ่ะเห็นปะ เออแล้วใครตายวะนะไอ้พับตาย
เออ อ่า
รู้แล้วว่าไม่โดน
อะไร
โอ้
โอ้โห
ยได้ได้เสียวอยู่เมื่อกี้
พี่อยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลย
ไม่รู้พี่อยู่ตรงกลาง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 ยิงมาเลยตรงกลางพี่อยู่ซ้ายแล้วพี่อยู่ซ้ายแล้วเซนพี่อยู่ซ้ายแล้วพี่อยู่ตรงกลางแล้วเซนพี่อยู่ตรงกลางแล้วเซนนั่นแหละเซนทำดีเซนทำดี
อะไรโดดอยู่โดด
เป็นหัว
นั่นแหละพี่อยู่ตรงกลางเซนนั่นแหละหัวขาวๆเซนยิงเลย
เฮ้ย
เชี่ยไม่เขาจะพังข้างล่างหรอ เอ้ยพีทอุ้ยเชียงรอดอยู่เรียบร้อยออกตายอุ้ยเชี่ยเอาเรื่อง
เอาว่ะเฮ้ยตึงว่ะเกมนี้
มันดีเลยอะ
ทำไมให้ยิงแรงวะ
เฮ้ย
พี่ดูกูจะใช้ step วิชานินจา
ข้างล่างข้างล่างระบบ ดีเป็นจ้าพี่
อืมใครตก
<laughs> step นินจาไงวาร์ปมาข้างบนมองเฮียอะไรปลาไปสัตว์ไม่เคยเห็นคนตายเหรอ
โอ้ยเกือบตาย พี่เอ้า
อ้าวเรียบร้อยเหลือพี่อยู่ดีคนเดียว
ใช่เหรอ
อ้าวเรียบร้อยไม่เหลือใครเลย
<laughs>
อ้าวเชี่ย
เฮ้ยออมเป็นไอออมเป็น
โอ้ยคนนี้ง่ายเลยพี่
มันยิงเป็นหรือยังไอออมยิงเป็นปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่เป็น
ซ้ายสุดอะปรับความเร็วแล้วก็ตรงกลางปรับ
เฮ้ยเราไปสอนกับเขาทำไมล่ะ
ลาน อ่ะเหรอ
นั่นแหละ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 มีปรับความเร็วด้วยเหรอ
เฮ้ยเอ้ยทำไมถึงมัน
เช
โอ้
ยิงวะ
ด
นั่น
หายสองเหรอ
เอ้า
เอ้ยเอ้า
เฮ้ยเรารอดได้ไงอ่ะเฮ้ยโกงความตายเฮ้ยไอออม
ยูริอยู่ข้างล่าง
ออม
มึงเห็นปะหน้าข้างล่างน่ะจอยๆน่ะหนีไปไหนไม่ได้นะมึงยิงข้างล่างมาดีไอออม
อ๋อ
มึงเห็นปะหน้าข้างล่างน่ะจอๆเลยนะ
มันยิงจริงวะมันยิงจริงวะ
มึงยิงตรงนั้นก็ดีมึงจะยิงข้างบนทำไม
ออมตรงกลางตรงกลางอะไรเนี่ยสองตัว
ไม่เอาไอออมยิงข้างล่างก็ดีเออนั่นแหละออมทำดีเอ้ยไอไอไอหมอนี่ไอนี่มันเชื่องดีว่ะไอพีท
เออ
ไอนี่มันเชื่องดีว่ะไอนี่มันเชื่องดีว่ะ
ขึ้นมาอีกเอาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ออมยิงซ้ายได้ป่ะยิงอันซ้ายได้ป่ะเอ้ยอันขวาเองอ่ะอันขวาสูงเองอ่ะบนสุดขวาสุดอ่ะบนสุดขวาเออขวาเองอ่ะขวาเองอ่ะ
โอ้โหขอพี่แดง
นั่นแหละออม
นั่นแหละ
เฮ้ยเอ้ย
เอ้าไม่ตกได้เหรอวะ
ไม่ตก อืมภาพมันไม่ตกไง เรียบร้อยเน้นๆอันนี้อันนี้ไม่ต้องรอตกไอ้เหี้ยนี่เข้าหน้าบ้ากูเรียกอันนี้เข้าหน้าเอ้ยพี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนออมยิงพี่เลยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ออม ออมเห็นออมเห็นสีเหลืองปะที่มันเป็นแท่ง
ไม่ไม่ออมมาพี่อยู่ข้างบนออมพี่อยู่ข้างบนนั่นแหละออมทำ
นั้นอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ดีออมนั่นแหละออมนั่นแหละออมอย่าอะไรพีอยู่นี่ไม่ได้
นี่ตรงนี้ตรงนี้เลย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 
อุ้ยแป๊บนึงพี่ปอกขนาด
โอ้เขาไปหมดแล้วน้อง สีดำข้างล่างสีด
โอ้ยเรียบร้อยเฮียกลัวแล้ว
อุ้ยโอ้ ย โคตรแม่นเลย
น่ากลัวจัด
ไป
ำโอ้ย
ต่อไปเฮ้ย
สวย
เฮ้ยเราทีมเดียวกันดิ
ไม่ดิเออว่ะทีมเดียวกันนี่ว่ะ ว้ามา ไอ้เหี้ยกูตายพี่เอามันมาสองมาตรฐานนะเว้ยมันไม่ฆ่าผู้หญิงเลยแต่มันฆ่าผู้ชายทุกคนเลยไอ้เหี้ยเขาสองมาตรฐานน่ะ
โอ้อะไรผมไม่รู้ว่าผมไม่เห็น
อีกนิดนึงไหม
โอ้เรียบร้อยชนะแล้ว
เอ้า
เรียบร้อยชนะต่อไปใครเป็นวะ อ่า เป็นล่ะ
มาไป
โอ้ยเฮียเลือกได้ด้วยวางไหนวางนี้เหรอ
ไป เบะเบะเบะ
อ๋อมต้องวางเฉพาะข้างล่าง ไอ้เชี่ยอย่างโง่เลยปะนึงนี่นี่ต้องอันนี้แหละอันนี้ดีสุดละ
ทำอะไร
นี่ไง
โอ้ยเรียบร้อย
ทำไร
โคตรเร็วอ่ะ
ไม่รู้แหละใครกูซัดไปก่อนแหละไอ้เฮียออม
โคตรเร็วเมื่อกี้
นี่ไง
โอ้ยอันตรายว่ะ
โอ้ยแล้วผมจะผมจะ
อุ้ยเชี่ยแม่งมีครูดาวด้วย
จะมีคนลงมาด้วย
ตรงกลางล่ะ เอ
โอ้ยเรียบร้อยหมดเลย
อ เป็นไงล่ะหมดดงไอ้เหี้ยหมดดงขวานิดนึงโอเคโอเคแรงมาแล้วต้องเบานิดนึงเบานิดนึงเบานิดนึง ปึ๊บ นี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้โหเน้นเน้น
เรียบร้อย
เน้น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 งี้เน้นเน้นงี้เน้นเน้นเน้น
โอ้ย
โอ้ยเรียบ
เน้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยภาพไม่ตรงไปล่ะอ่านี่ได้อยู่นี่ได้อยู่นี่ได้อยู่เขาเรียกว่าเลี้ยงเขาเรียกว่าเลี้ยงไว้ก่อนไม่เชื่อแล้วกูวางแล้วมันไม่ได้วะ เฮ้ยอ่ะ ไอ้เฮียเน็ตหลุดโอ้กำลังมันเลยเจเน็ตหลุดโอ้ไม่เฮ้ยทุกคนโดดได้ป่ะอยากเล่นอ่ะ
อันอันแรกเป็นความเร็ว
เฮ้ยทุกคนโดดพี่ก็ไม่ได้เล่น Destroyer นะเว้ยถ้าทุกคนโดดอ่ะ
ไปแล้วเว้ย
เอ้าเอ้าเอ้าฮัลโหลเพื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยปามตัวฟ้า
เรียบร้อย
ไม่เขาทำเพื่อพี่ไงแบบใหญ่พี่เล่นไงเดี๋ยวมันก็วนไปครบรอบรอบหน้าน่าเป็นพี่ยูริ
อืม
นั่นไงแล้วโลครับนาจังเลยครับโลยิงเป็นเป้า ยิงเป็นหรือเปล่าโลครับยิงเป็นเป้าให้ไปสอนหรือเปล่าครับยิงเหมือนจะยิงไม่เป็นนะอ่าได้นะวางไม่เป็นนะโลทำยิงไปปะครับพี่เดี๋ยวผมไปสอนเปล่าพี่เดี๋ยวรอยกำหมัดแล้วกูเล็งกูละแต่เขาไม่รู้ว่ากูคนไหนนั่นแหละประเด็น
เฮ้ย
ตรงกลาง
ผมอยู่ขวาพี่ผมอยู่ขวาผมอยู่ซ้ายผมอยู่ซ้ายซ้ายพี่ซ้ายพี่ซ้ายพี่ผมอยู่ซ้ายพี่นั่นแหละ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 พี่เน้นๆเลยอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว อ้าว
อ่ะ
อะไรวะ
อ้าว
อะไรวะ เชี่ยมีเรือด้วยหรอ
อุ้ย โคตรโกงโกง
วะเรืออะไรวะ
<laughs> มีเรือด้วย
จังหวะนี้หวานเจี๊ยบเลย
เอ้ย
พี่
เรียบร้อยจังหวะนี้หวานเจี๊ยบเป็นไงอะ
<laughs> หวานเจี๊ยบไง
พี่รีบไปกดปุ่มเดี๋ยว
ไม่มันเหลืออีกชั้นนึงวะ
มา จังหวะนี้หวานเจี๊ยบ
พี่ลีกดได้ปะ
กดไม่ได้มันยังไม่ลงชั้นสุดเลย
อันนั้นไม่อันนั้นไม่ใช่สุดแล้วหรอ
สุดแล้วแต่ว่ามันบังอยู่
อ๋อมันอยู่ตรงกลางอ่ะผมอยู่ตรงไอ้เชี่ยโคตรโคตรโคตรเรียบร้อยอุ้ยแตกหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไม่มีที่บังก็อืม
อุ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยมึงก็รู้ว่ามันไม่ถึงมึงไม่เปลี่ยนว่ะไอสัตว์เอ้ยยิงไปสัตว์ ชิบหาย เออยังยังอีก
เออยังยังอีกยัง
ยัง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  เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออเรียบร้อยโดน
เหลือไอเซนไม่น่ารอดว่ะตรงเนี้ย
ความยัง
เหลือเซนเหลือเซน อุ้ย
อุ้ย
เอ้า
ปุ่ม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 ยังไง
ไอ้ปุ่มปุ่มเรียบร้อย
กดไม่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เอายังยังยังปั๊ม
ยังไงเรียบร้อยว่าหิวปุ่มหิวปุ่มโดนนะเว้ยคนหิวปุ่มสองพันสิบแปดหรือเปล่าอ่าเรียบร้อยปาล์มเล็งแล้วอุ้ยเกือบโดนโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลย
ปั๊มโอ้ ย โอ้โหไปเปิดปุ่ม
งี้ ที่เราชนะได้ป่ะ
อ้าว
เออว่ะแต่ว่า
เออเราชนะได้ป่ะ
อ้าวคนยิงไม่เป็นมันเป็น
โอ้ คนนี้ง่ายเลยบอกเลย
หมา
โอ้เล็งบนสุดก่อนว่ะ เรียบร้อย
อืม
<laughs> คนแรกเลยสัตว์เน้นๆน่ะ
พี่พี
เฮ้ย
โอ้ย คุณสองเน้นเน้น
โอ้ ยเยอะ ต่อหน้าเลย
สอง
เรียบร้อยไอออมเรียบร้อยโอ้โหเฮียเอาเรื่องวะ
อะไร
เรียบร้อยอุ้ยยังยัง
อืม โอ้ยอยู่เนี่ย
ยัง นี่ไอเฮียนี่ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องทำอะไรนั้นอ่ะไอสัตว์โดนอย่างเดียวรอตายอย่างเดียว
เอา
อุ้ยอุ้ยโคตรโคตรโอ้โหไม่รอดไอเชี่ย
เรียบร้อย
พี่จะยัง
เอาเรื่อง
ขออนุญาตเลย
ใครเป็นวะ
ตามตามผมแล้วใช่ไหม
ใครเป็นวะไอเชี่ยออมเป็นสบายแล้วสบายแล้วตอนนี้
สบายทุกตาตกทุกตาคนเลย
เฮ้ยออมยิงเซนก่อนดิอยู่ซ้ายสุดเลยออมอยู่ซ้ายอยู่กลางแล้วออมซัดเลย
ว้า
เฮ้ยอย่ามาเดินตามพี่ดิน้องไอออมซัดดิออมอยู่กลางออมยิงตรงกลางออมยิงตรงกลางไอออมยิงตรงกลางใช่ปะออมยิงตรงกลางใช่ปะ
โอ้ อะไรวะ
มันเสร็จ ยิงกลางเลยน้องโอ้โหมันเลือกอะไรมาวะเฮ้ยเชี่ยมันจะทำอะไรอ่ะมันจะคิดการใหญ่มันกำลังวางแผนคิดการใหญ่ไอออมแมงลายกาดไปละ
เอ้ย เอ้ย
อ้าวเราไปอยู่ไหน ออมตรงกลางอ่ะสามคนเลยเว้ย
คือคือถ้ามันยิง
ว้าว เฮียก็มันวิชานินจาเฮียเฮียพี่ตามกูมา
พี่ ชิบหายแล้วอย่างเงี้ย
พี่มันถึงนะเว้ยมันถึงนะเว้ย
ซึ่ง
มันถึงมันถึงลองดู
เห็นตัวอย่างเมื่อกี้ละ
ลองดูมันถึงมันถึงมันถึงเมื่อกี้กูแค่เหยียบพลาดเว้ย
ไม่น่าใช่
ใครตกอ่ะ
ไอพีมึงอยู่ตรงนั้นก็รอความตายนะเว้ยเหมือนมึงตายไปแล้วอ่ะแค่รอแค่แบบลอยออมมายิงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเอาว่ะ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 
อะไรอะอะไร โอ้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 โห
กูบอกแล้วมันรอความตาย
จบจบ
อย่างนี้โดนนะพี่อยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยเอาว่ะมันขู่มีการมีการขิงด้วย
น้อง
อืมแล้วโดนจริงด้วยไอ้สัตว์
นี่อ่ะ โดนจริง
โดนจริงไง
ไปเลย
กูถังขยะไม่ยังเบิ่มอ่ะ
นี่ ไปเลย
พี่ยูริจะถึงแล้วโหดอกนี้แน่เรียบร้อยแล้ววะพี่ยูริแน่ได้วะถ้าไม่โดนแบบถ้าไม่โดนจังๆอ่ะ
พี่
อุ้ยเชี่ยยังมีอันกลางช่วยดอกสุดท้ายออมถ้าพลาดก็เรียบร้อยโอเค
เรียบร้อย
อยู่ที่เก่งตึงอ่ะ
อันนี้คืออะไร ตัว เอ้าปาไปแล้วเหรอวะ
แม่ คุย
ใครใครเขาคิดการใหญ่วะนะไอ้สัตว์ เฮียเล่นดีๆไม่ชอบอุ้ย
อุ้ยอันนี้แม่งแจ่มว่ะหนึ่ง
ไอพีท
มันอยู่ดีๆก็ตีอยู่แล้ว
<laughs>
ลงไปทำไม
อันนี้มันแจ่มว่ะอันนี้มันแจ่มว่ะ
ไอพีทมันเลยข้างบนก่อนอยู่แล้วเว้ยข้างบนมันไม่ชอบหน้าข้างบนมากกว่า
คุย
ไปไปพูดมากว่ะ
อ่าเฮียตอนนี้แหละที่กูได้เฉิดฉาย
เจอเร็วๆที่เป็ด
โอเคโอเค
อุ้ย โหตัวเก่งอ่ะ
เชฟ
พี่ให้ เหรอ
ไม่น้อง เชฟ
พี่ข้างล่างจะหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
อืมพี่เล็งไปแล้วน้องไม่ต้องห่วง อืม
ทำอะไร
อืม
<laughs> เยี่ยคิดไปแล้วคิดไปแล้วว่ามันเป็นแบบไปตามที่คิดไง
พี่จะไม่พี่ไม่เห็นเหรอ
อุ้ย
อ้าว
อ้าว
สามคนเลยวะ
ง่ายจัง
ใครวะอยู่นี่พี่ต้องหาที่มันสีเขียวๆค่อยวาง ดูจากทรงแล้ว เราเน้นชัวร์ดี
<laughs> โดนเป็ดกันไอพีทมึงทำทำไมอ่ะ
อะไรเอ้ยพี่จุ๊จุ๊
อ่าโอเคโอเคไม่ไม่ใช่ว่าคนในนี่มันเห็นไหมใช่หรอวะ
น่ะ
ไม่เห็น
เหลือเหลือแค่พวกเราแล้วเหรอ
มันเห็นทะลุไม่ใช่หรอวะ โอ้ โอ้ my god มาดิกูที่ไหนมันหลบได้ดิวะคอยดูนักรบในตำนาน เฮ้ยกูหลบได้นะเว้ยแค่มาสะท้อนมาโดนเซนไปข้างล่างดิเซนอยู่ข้างบนเมื่อไหร่มันจะเกิดอะเซนต้องไปข้างล่างเซนเชื่อพี่อยู่ข้างบนก็รอความตายนะเว้ยเซนลงไปเลยลงไปรอให้พี่ยูรีเขายิงไม่โดนอ่ะแล้วพี่แล้วปุ่มก็จะเปิด
พี่ เชี่ย
เออมันแบกว่ะเอาแหละถ้าพี่ยูรีพลาดนัดนี้น่าจะน่าจะแพ้เลย
นี่
อุ้ยยังยังเหลือนัดนึงออมเหลือนัดเดียวนั้นออมถ้ามึงหลบได้นัดนึงอ่ะชนะเลย
เบื่อ
อืมไอสัตว์ถ้านั้นนี้ลบได้ชนะละ
โอ้พี่แม่งเกินโอ้โหแย่ว่ะ
ใครเป็นไม้ปาล์ม
ไม่น่าจะชิมมั้งมันต้องมีอะไร
พีทลงมาเลยพีท
ไม่ไม่ไม่
ไอพีทลงไปพีท
ลงแล้วพี่ลงแล้ว
เราต้องการวีรบุรุษนะเว้ย
เออไม่พูด
อย่าอะไรกูว่าอยู่บนนี้ไม่น่ารอดละโอเค
มีตัวอย่าง
กูบอกแล้วอยู่นะไม่รอดแล้วอ่านเกมเว้ยมันต้องอ่านเกมเว้ยมันต้องอ่านเกมเว้ย
อืม
อืมทำร้ายทำร้ายน้อง อื
อืม
มทำร้าย
พี่พี
อื
อืมหมดเลย
ม
หมดตี้อ่ะ เว้ย
โอ้ยสบายพี่สบายสบายรอบนี้ชิว
<laughs> ชิล
รอบนี้ชิวรอบนี้ชิว
อืม
ไอ้สัส
พี่
มันมันกดอะไรไอ้เหี้ยเต็มมันกดอะไรมึงกับกูไว้ผิดไอ้สัสกูเห็นยิงคนอื่นไม่เคยโดนยิง
มันแม่งโดนตลอดเลยวะ
กล่องกูยิงกูสองคนแม่งแม่นแม่นไอ้เหี้ย
พี่อยู่เรียน สู้ๆครับ
อุ้ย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 โอ้โหเชี่ย
ไอ้
อันนี้คือคลิปมาแล้วอ่ะหรืออะไร
เอ้ย เออเป็นไปตามแผน
อุ้ยสบายตอนนี้ชิลไอพีท เฮ้ยเฮ้ยมันจะใช้แผนโค่นคอนโดอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันไอ้เหี้ยนี่มันรายกาด เฮ้ยมันจะใช้แผนโค่นถล่มถล่มตึกเชียนี่มันรายกาดนักนะเชียออม
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยโอ้โหเกือบตาย
อุ้ยอะไรวะ พี่พี่พี่ใช้ดวงอะไร
เฮ้ยเชี่ยมีเพลงด้วยเหรอเหี้ยอะไรน่ะ
อ๋อ ยิงไม่เข้าเลยเหรอเบาเกิน
ว่า
ไอ้เหี้ย มารอบนี้แหละรอบที่กูได้เฉิดฉาย
กลัวจังเลยเอาคู่คีคู่คี
เรือแล้วกันเหี้ยใครเขาโดดลงไปตายวะนะ แฮมเบอร์เกอร์เจอกูแฮมเบอร์เกอร์ไง
เกมนี้ แฮมเบอร์เกอร์ฆ่าใครไม่ได้เลยวะ
พูดมากไอ้เหี้ยตายซะอ้าวไอ้ปาล์มนี่หว่า ปึ๊บ
พี่ไม่เอาอะไรเลย
แฮมเบอร์เกอร์
ไม่เอาอะไรเลย
อุ้ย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 เซนเซนเซน เซนจะรอดยังไงก่อน
เรียบร้อย
ว้าว ไง
สีเขียวสีเขียวพี่ป้าสีเขียวสีเขียวใช่หนู
มันเป็นแผนเว้ย
ผู้รักหลาย
คิดไปแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ผู้เรียบร้อย
อืมดี
เหลือเหลือเดอะกาตลอดกาล อะไรอะสามสี่หนึ่งห้าแล้วก็
เฮ้ย
สิบห้า
เชียร์เซนมันจะรอดจริงเหรอ <laughs> เป็นไงเฮียโคตรโหด
เอาเสีย